ข่าวดีแชร์ได้
มังคุดของดีเมืองนครศรีธรรมราช ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้จะพาไปรู้จักกับมังคุดคัดแม่วรรณีของดีเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งมังคุดคัดนี้เราจะใช้มังคุดผลที่แก่จัด ผลจะมีความกรอบ เม็ดไม่แก่จัด สามารถกินได้เลยทั้งลูก
จากเหตุการณ์ที่เราได้ลงคลิปมังคุดคัดเมื่อรอบที่แล้วไปนะคะ กลายเป็นไวรัลรอบนี้อาจจะพามาอัปเดตกันที่มังคุดคัดแม่วรรณีค่ะตั้งอยู่ที่แถวแถววัดศรีทวีทางไปสะพานยาวนั่นหน้าร้านเขาจะมีทั้งแบบเสียบไม้แล้วก็แพ็คใส่ถุงขนาด
รอบ ใช่ อยู่ เอง และ
1 กิโลกรัมของพิกัดก็คือไปสั่งกันได้ในแอปสีฟ้านะคะอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายๆคนก็คือกำลังสงสัยระหว่างคำว่ามังคุดดิบมังคุดแก่แล้วก็มังคุดสุกซึ่งมังคุดคัดนะคะที่ทางร้านนำมาใช้ก็คือแบบที่เห็นอยู่นี่ค่ะจะเป็นมังคุดที่แก่จัดผิวของมังคุดนะคะ
และ ระหว่าง ค่ะ ซึ่ง เลย
จะเริ่มมีลายหรือว่าเป็นจุดสีม่วงเข้ามาอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนถามว่าระหว่างมังคุดคัดกับมังคุดสุกแตกต่างกันยังไงคือมังคุดที่สุกแล้วนะเพียงแต่สีของน้องอาจจะยังไม่ดำสนิทรสชาติก็คือจะมีความเปรี้ยวกว่ามังคุดคัดเนื้อของมันมาดูกันที่มังคุดคัดหรือว่ามังคุดดิบสาเหตุที่ต้องใช้มังคุดแก่นะคะเพราะว่าผลของน้องเขาจะยังไม่นิ่ม
นี่ นะคะ รส มีความกรอบ
เม็ดของเขาไม่แก่จัดทำให้สามารถกินได้เลยทั้งลูกเราสามารถทานเล่นเปล่าๆนำไปทำเป็นยำแกงส้มหรือจิ้มกับน้ำปลาหวานแบบนี้ก็ได้
มาก เปล่า
เลยว่าเด็ดมาก ใครที่สนใจสามารถแวะไปชิมกันได้นะ